วิทยาลัยนวัตกรรมการผลิตขั้นสูง ขอเสนอจุดเริ่มต้นของงาน ผมจะเริ่มจากการแนะนำให้คุณได้รู้จักกับชายคนนี้ ชายคนนี้เป็นนักวิศวกรชาวฝรั่งเศสและเป็นนักฟิสิกส์ เขามีชื่อเต็มๆว่า เอ่อ เอ่อ
Gaspard Gustave de Coriolis.
อื้อหืออะไรวะ
แกสปาร์ด กุสตาฟ เดอคอริโอลิส
อื้อหือหนักกว่าเดิมอีก กัสปาร์ กุสตาฟ เดอกอริโอลิส เขาเขียนหนังสือการคำนวณผลของเครื่องจักร ซึ่งหนังสือเล่มนี้กล่าวถึงคำว่างานเป็นครั้งแรก งานคือผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวราบ งานเป็นปริมาณที่สามารถคำนวณได้จากความสัมพันธ์คือ งานเท่ากับแรงคูณด้วยระยะทาง และคำว่าพลังงาน หมายถึงความสามารถในการทำงานได้ของวัตถุหรือสสารต่างๆ พลังงานสามารถทำให้สสารเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น ทำให้สารร้อนขึ้น เกิดการเคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนสถานะ และพลังงานยังสามารถแบ่งออกเป็นประเภทได้อีกหกประเภท ตามลักษณะที่เห็นได้ชัดเจน นั่นก็คือ หนึ่ง พลังงานเคมี Chemical Energy สอง พลังงานความร้อน Thermal Energy สาม พลังงานกล Mechanical Energy สี่ พลังงานจากการแผ่รังสี Radiant Energy ห้า พลังงานไฟฟ้า Electrical Energy หก พลังงานนิวเคลียร์ Nuclear Energy มาพูดถึงจุดกำเนิดของทฤษฎี โดยทฤษฎีเริ่มต้นมาจากในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งสอง โดยโรเบิร์ต ก็อดเดิร์ดได้รับแรงบันดาลใจในวัยเด็กจากเฮอร์เบิร์ต จอร์จเวล เขาได้เริ่มวิเคราะห์จรวดอย่างจริงจังและสรุปได้ว่าจรวดเชื้อเพลิงแข็งแบบเดิมจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงสามอันดับวิธี โดยอันดับวิธีแรกคือเชื้อเพลิงควรจะถูกเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ขนาดเล็กๆ แทนที่จะสร้างภาชนะบรรจุเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ของจรวดเอาไว้ทั้งหมดเพื่อการต้านทานต่อแรงกดดันที่สูง อันดับวิธีที่สองคือตัวจรวดจะถูกจัดเรียงให้เป็นขั้นๆหลายๆตอนประกอบกัน จะไม่เป็นตัวจรวดชิ้นเดียวไปเลย ซึ่งจะทำให้ขณะที่จรวดกำลังขึ้นไปชั้นบรรยากาศเหนือพื้นโลก และใช้เชื้อเพลิงในจรวดส่วนนั้นๆหมดไปก็จะทำให้การสลัดตัวจรวดส่วนนั้นๆทิ้งไป เหลือแต่ตัวจรวดส่วนถัดขึ้นมาทำให้มีมวลลดลง และทำให้สามารถเพิ่มอัตราเร็วของจรวดได้มากขึ้น ซึ่งถ้าจรวดมีอัตราเร็วมากกว่าอัตราเร็วค่าหนึ่ง ก็จะทำให้จรวดนั้นสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วหลุดพ้น เอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกเคลื่อนที่หลุดพ้นออกไปโคจรรอบดวงดาว อันดับสุดท้ายก็คืออัตราเร็วของไอเสียจรวดจะได้รับการเพิ่มขึ้นอย่างมากจนถึงเกินกว่าอัตราเร็วของเสียง โดยใช้หัวฉีดเดลาวาล ประโยชน์ของทฤษฎีนี้ก็คือ ปัจจุบันได้มีการใช้เครื่องยนต์จรวดในการส่งกระสวยอวกาศขึ้นไปในอวกาศ แล้วก็ได้มีการนำความรู้เรื่องงานและพลังงานมาต่อยอด และนำความรู้เรื่องเครื่องยนต์จรวดมาประยุกต์ใช้ในการขนส่งและในการทางทหาร จากที่ผมพูดมาทั้งหมด คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แต่ถ้าคุณมองในมุมมองของวิศวะ มันเป็นเรื่องที่ควรจะรู้ และมันสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาสิ่งต่างๆได้